เฮียจริงฮะ
ไปถึงชุดเหรอ
ไม่ไอ้ต้อยไอ้เฮียจริงฮะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยแล้วก็จบแล้วกูเล่นแค่นี้ ไอ้เฮียแปะทองเป็นชั่วโมงเนี่ยกูออกมาแป๊บเดียวเดี๋ยวคัดอีกแล้วเดี๋ยวกูรู้ถ้ากูไม่เดี๋ยวกูเล่นแป๊บๆเนี่ยคัด แล้วก็ปล่อยกูยืนหน้าเหลอเหมือนไอ้หลุยเนี่ยพี่เกาหน้ากากอะไรที่มันเป็นอย่างนี้ก็ได้เนี่ยเป็นสีทองแล้วก็คุมหน้ามาไอ้สัตว์แปะเยอะกว่าหลวงพ่อโสธรนี่กูเนี่ย ไม่ใช่นี่นะยิ่งกว่าพายอีกเนี่ย แต่ง
สงสารพี่แจ๊ดมากเลยนั่งแต่งตัวเป็นชั่วโมง
อะไรแปลกๆแปลกๆทุกครั้งนะมึงอยู่ที่ประชุมมึงก็แทนที่จะช่วยกู มึงก็เป็นหูเป็นตาให้เขา แทนที่จะห้ามตั้งแต่ตอนห้องประชุมว่าเอ้ยอย่าให้น้องมันแต่งแต่พอกูมาแต่งเสร็จปุ๊บถามกูคำเนี้ยทุกครั้งในประโยคคลาสสิกเวลากูแต่งอะไรแปลกๆดูเหนื่อยๆเหนื่อยไหมเนี่ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ถามว่า
พี่มึงไม่ควรให้ผมแต่งแต่ทีแรกมึงไอ้ตัวพอกูแต่งเสร็จกูมารอซ้อมแม่งพูดคำเดิมอีกแล้ว
ว่า
ไม่มีใครเหมาะหนูว่าเหมาะสุด
ใจกำลัง